ทุกคนครับรู้ไหมว่าผมมีวิธีฟาร์มเงินแดง แบบฟาร์มไปฟาร์มมา ฟาร์มไปเรื่อยๆ ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ ด้วยวิธีบักม้าบิน แค่นี้ แต่อันนี้คือต้องใช้คลาสคาวบอยเท่านั้นนะ อย่างแรกคือให้นำม้ามาทำบั๊กม้าบินก่อน แล้วก็บินไปให้ถึง 10,000 เมตร แล้วจากนั้นก็รอพักให้ตอนกลางคืนมันหายไป แล้วจากนั้นก็บินต่อ แล้วจากนั้นก็เก็บ แล้วจากนั้นก็ทำบั๊กไอ้นี่เข้าไปในตู้เลย เอ้ย เข้าไปในแบงค์ แต่ถ้าโชคดีที่ 10,000 แต่ถ้าใครโชคดี 10,000 เมตรมันมี เอารอก็จะโชคดีหน่อย เพราะบางทีก็อาจจะวางม้า วางม้าผิดบ้าง ที่นี่ก็ติดอยู่ข้างในนั้น แต่เอารอมันก็ยังดีอยู่นะ และเมื่อนี่เสร็จ เมื่อทำการนี่เสร็จก็ออกเกมแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป อีกจุดหนึ่งแต่จุดนี้คือ อันนี้ต้องเป็นคนมี Robux นะ คือที่ปราสาทแวมไพร์ คนที่มี Robux ทุกที่ปราสาทแวมไพร์มันจะมีทุกอย่างเลยใช่ไหม ให้พวกเขา เวลาใช้ Robux เกิดมันจะมีฟ้าผ่าลงมา หรือว่า แต่ถ้าจะเป็นคนที่ไม่มี Robux อ่ะก็ใช้ปืนไฟฟ้าไปก่อน ก็คืออย่างแรกก็คือเอาแผ่นเหล็กไปวางไว้ด้านหน้า แต่อย่าเพิ่ง แล้วจากนั้นก็กินน้ำมันงู แล้วก็เข้าไปในร่อง แล้วก็ไปล่อพวกมันออกมาให้มันติดตรงแผ่นเหล็ก แล้วจากนั้นก็ ใครที่มี Robux ก็ ไป แต่ถ้ามีปืนไฟฟ้าก็ยิงไปเลย ลอกมันให้หมดทั้งปราสาทเลยนะ พอล่อเสร็จใช่ไหมก็ฆ่ามันพวกมันด้วยอะไรสายฟ้าก็ได้ ดาบเทพก็ได้ ให้มันติดสายฟ้า แล้วจากนั้นก็ ขึ้นไปเก็บเงินแดง ก็คือแต่ถ้าเป็นคนมี Robux แต่ไม่มีปืนไม่มีดาบเทพก็ใช้นี่ก็ได้ใช้ Robux แทนก็ได้ ก็คือไปฆ่าตัวตายที่หน้า ประตู แล้วจากนั้นก็กดไอ้นี่กดทำให้ Robux มันเสียก็คือให้เราเกิดใหม่ขึ้นมา จบ แค่นี้จบแล้ว จบแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าต่อใน EP หน้า เพราะว่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่ครั้งนี้คือ ไปที่อันนี้คือต่อไปคือแคมป์ของซอมบี้นะ เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว แคมป์ซอมบี้ ให้ยิงให้หาเดี๋ยวไม่ทันแล้วบาย